ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้ข่าวดีรีซ เจมส์และคาลัม ฮัดสันโอดอยกลับมาซ้อมกับทีมแล้วในวันนี้ขณะเดียวกันเชลซีได้รับอนุญาตให้ขายตั๋วได้ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ FA ครับนอกจากนี้ครับออปชั่นยังส่งผลให้เซซ่า อัซปิลิเกต้าต่อสัญญาฉบับใหม่พร้อมข่าวลือดังเปรี้ยงเลยครับเมื่อคืนเชลซีให้ความสนใจเปาโล ดิบาล่ากองหน้าของยูเวนตุสทั้งหมดนี้ครับติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมา ก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ หลายคนถามมาหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน YouTube และ Facebook ว่าอาการเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เรียกว่าตามปกติเหมือนเดิมในวันพฤหัสบดีนี้ เพราะฉะนั้นในรายการ Chelsea D-Day สิงห์บลูคาเฟ่ก็น่าจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมไม่น่ามีปัญหาอะไรยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวดีที่นักเตะเริ่มกลับมาซ้อมนะครับแล้วก็อัปเดตการขายทีมล่าสุดว่าเป็นอย่างไรในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับช่วงนี้มีงานมอเตอร์โชว์ครับใครสนใจรถยนต์ในรูปแบบของรถใหญ่รถครอบครัวนะครับแนะนำเลย Suzuki XL7 นะครับก็รายละเอียดรูปแบบเป็นอย่างไรลองคลิกเข้าไปได้ครับที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th หรือว่าช่วงนี้มีงานมอเตอร์โชว์ครับลองแวะเวียนไปที่บูธของ Suzuki ดูครับแล้วก็ไปสัมผัสดูว่าเป็นอย่างไรก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Suzuki แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้ผมก็เขียนคอลัมน์เรื่องของ The Bridge หรือว่า Stamford Bridge ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกเจ้าของใหม่มันเกี่ยวกันยังไงลองไปอ่านดูกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็คงมาพูดถึงเรื่องข่าวสารของเชลซีกันก่อนเลยครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่นๆนะครับก็ข่าวดีนะครับน่าจะเป็นเรื่องของรีซ เจมส์ครับอันเดรียส คริสเตนเซนและก็คาร่า ฮัดสันโอดอยเนี่ยลงซ้อมที่คอปแฮม ในช่วงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในขณะที่จอร์จินโญ่เนี่ยก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วเช่นกันนะครับหลังจากได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวมาจากทีมชาติอิตาลีก็คือเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจอร์จินโญ่ไม่ได้เล่นนะครับเนื่องจากอิตาลีอนุญาตปล่อยจอร์จินโญ่กลับมาแล้วจริงจอร์จินโญ่มีข่าวอาจจะเลิกเล่นทีมชาติด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับยังไม่มีข่าวเป็นทางการว่าแกเลิกเล่นทีมชาตินะครับขณะที่ นิซ่าคินเซล่ารายงานครับว่าวิลฟรีดซาฮามีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงครับทำให้จะพลาดเกมที่จะพบกับอาร์เซนอลและ อาจจะฟิตไม่ทันเกม FA ครับที่จะเจอกับเชลซีในรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสเหมือนกันนะฮะเพราะว่า hamstring นี่ปกติก็เจ็บอย่างแย่ก็คือ2สัปดาห์แล้วก็ เชลซีจะเตะ FA ครับรอบรองเนี่ยในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะไม่ทันเหมือนกันสำหรับวิลฟรีดซาฮาถือว่าเป็นข่าวดีนะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าเรนกรุ๊ปแนะนำให้ทั้ง4แคนดิเดตที่เทคโอเวอร์เชลซีเนี่ยงดปล่อยการแถลงการใดๆเพื่อให้คำมั่นสัญญาหรือเอาใจแฟนบอลในช่วงนี้ครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อกระบวนการในการคัดเลือกโดยตอนนี้เนี่ยทุกฝ่ายต้องการให้การขายสโมสรเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนเมษายนนะครับและเชื่อว่ากลุ่มทุนของท็อดโบลี่ยังเป็นตัวเต็งในการเข้าซื้อทีมแต่จริงๆถ้าใครติดตามข่าวของแมตต์ลอมาโดยตลอดนะครับ จะรู้สึกได้เลยว่าแมตต์ลอออกอาการเหมือนเชียร์ท็อดโบลี่อยู่เรื่อยๆนะถ้าใครติดตามข่าวดีๆนะฮะจะเห็นว่าเขาจะพยายามชูเรื่องของท็อดโบลี่แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับว่าท็อดโบลี่จะเป็นตัวเต็งนะครับถ้าใครได้ติดตาม Blues Today ทุกวันผมก็พยายามจะบอกว่าใครที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะจะสังเกตได้ไหมว่าท็อดโบลี่เนี่ยคือตัวเต็งตามมาก็เซอร์มาตินโบรสตันนะครับส่วนสตีเฟนปายูก้าเนี่ยผมว่าอาจจะดูยากหน่อยนะครับขณะที่ Evening Standard ครับรายงานว่านายทุนทั้ง4รายเนี่ยจะเดินทางไปลอนดอนเพื่อพูดคุยกับบรูซบัคมารีนากานอฟสกายากายลอเรนซ์แล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไปพูดคุยตอนไหนนะแต่เขาว่าเตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยไปเจรจากันเร็วๆนี้นะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานว่าการเคลื่อนไหวต่อต้านตระกูลริกเก็ตส์เนี่ยเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจครับเมื่อนักแสดงขอไปนักเตะผิวสีคนแรกของทีมเชลซีอย่างพอล คาโนวิลนะครับได้เข้าพบทอมริกเก็ตส์เพื่อพูดคุยมุมมองและวิสัยทัศน์ของเขาเกี่ยวกับความหลากหลายของผู้คนนะครับเรื่องนี้แหละอาจจะเป็นจุดอ่อนที่สำคัญนะครับของตระกูลริกเก็ตส์ที่อาจจะทำให้เสียงของพวกเขาตกไปแล้วก็การเทคโอเวอร์ไม่สำเร็จนะครับเมื่อวัน2วันก่อนถ้าจำกันได้ผมเคยบอกแล้วครับว่าบอร์ดบริหารจะฟังเสียงของแฟนบอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการต่อต้านตระกูลริกเก็ตส์ผ่านทาง Twitter หรือว่ามีการประท้วงเนี่ยมีโอกาสตระกูลริกเก็ตส์จะตกไปเหมือนกันนะครับขณะเดียวกันครับ นักเตะอย่างพอล คาโนวิลครับซึ่งมีสถานะเป็น Official Ambassador ของสโมสรเชลซีเนี่ย แถลงผ่านโซเชียลมีเดียว่าเขาจะไม่มีวันแสดงตัวว่าสนับสนุนกลุ่มทุนไหนเด็ดขาดนะครับหลังจากวันนี้เขาได้ข้อความข่มขู่และเหยียดเชื้อชาติเนื่องจากมีสกู๊ปพิเศษของ Daily Mirror รายงานว่าเขาเข้าพบทอมริกเก็ตส์เมื่อวานนี้นะครับเห็นไหมพอเข้าพบทอมริกเก็ตส์ปุ๊บเนี่ยฝรั่งก็ไม่ใช่เป็นคนดีทุกคนนะครับไปข่มขู่อดีตนักเตะเชลซีอย่างพอล คาโนวิลเลยทันทีนะครับแหมสุดยอดจริงๆนะครับฝรั่งนี่บางคนก็หนักเหมือนกันครับขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีจะกลับมาขายตั๋วให้ชมเกมในรายการ UEFA Champions League FA Cup และการแข่งขันฟุตบอลหญิงได้แล้วนะครับหลังจากเสี่ยหมีถูกคว่ำบาตรทางการเงินจากรัฐบาลของ UK สหราชอาณาจักร และก็สหภาพยุโรป อย่างไรก็ตามครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเกมเหย้าเนี่ยอนุญาตให้เฉพาะผู้ถือตั๋วปี และแฟนบอลทีมเยือนเข้าชมเท่านั้น ไม่มีการขายตั๋วให้แฟนบอลเชลซีในเกมเหย้านะครับพรีเมียร์ลีกเกมเหย้ายังขายไม่ได้นะครับ ตั๋วปีเท่านั้น ส่วน UCL FA ครับนะครับแล้วก็ฟุตบอลหญิงสามารถขายได้นะครับขณะเดียวกันครับเชลซีจะขายตั๋วนัดเยือนเรอัลมาดริดในศึก UCL ได้ประมาณ 1,800 ใบนะครับก็อย่างน้อยก็ยังมีแฟนบอลกระจุกหนึ่งครับไปเชียร์ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับอันนี้เป็นข่าวจากอดัมนิวสัน ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจครับแมตต์ลอบอกว่าออปชั่นการขยายสัญญาของเซซ่าอัสปลิเกต้าเนี่ยมีผลแล้วครับเนื่องจากนักเตะลงเล่นครบตามเกณฑ์ในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้มันไม่ได้การันตีนะครับว่านักเตะจะอยู่กับทีมต่อหลายคนงงครับคือมันมีออปชั่นแบบนี้ครับว่าถ้าอัสปริเกต้าลงเล่นจำนวนกี่นัดเท่าไหร่เนี่ยออปชั่นจะถูกต่อไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นตอนนี้ออปชั่นก็ถูกต่อไปอัตโนมัติแต่ไม่ได้แปลว่าเชลซีจะไม่ขายอัสปริเกต้าสมมุติว่าบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอมาด้วยจำนวนเงินประมาณหนึ่งแล้วเป็นที่น่าพอใจออปชั่นตรงนี้เชลซีก็อาจจะขายเขาออกไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปแล้วไม่ใช่ว่าแปลว่าขายไม่ได้ตอนนี้เท่ากับอัสปริเกต้าอยู่กับทีมแน่นอนนะครับในฤดูกาลหน้าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าออปชั่นมันถูกใช้โดยอัตโนมัตินะครับขณะที่นิซาคิเซล่าครับก็ ขออภัย 90 Minutes ครับรายงานว่าเชลซีเป็นอีกทีมที่พร้อมไล่ล่าตัวเปาโลดิบาล่านะครับหลังจากการเทคโอเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยดิบาล่าเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วก็สโมสรเนี่ยได้มีการติดต่อกับตัวแทนของนักเตะแล้วและหวังว่าจะได้คุยกับนักเตะโดยตรงหลังสถานการณ์เทคโอเวอร์ของทีมจบลงนะครับอันนี้ผมตีไว้เลยว่าเป็นลือนะครับเพราะว่ามาจาก 90 Minutes นะครับขณะที่โจลาปอต้าครับให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุท้องถิ่นในแคว้นกาตาลุญญาครับบอกว่าบาร์ซ่าได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับ2ผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งในนั้นคือมิดฟิลด์อีกคนหนึ่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งไม่ได้รับอนุญาตในการเปิดเผยชื่อเดาไม่ยากครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอันเดรสคริสเตนเซนนะฮะส่วนมิดฟิลด์เนี่ยมีโอกาสเป็นฟรองค์เคสซิเย่นะครับ ผมว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่น่าพลาด น่าจะคริสเตนเซนค่อนข้างแน่นะครับขณะที่ 90 Minutes ครับก็ยังลือต่อไปครับว่าติโมแวร์เนอร์กลายเป็นเป้าหมายหลักของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับโดยดอร์ทมุนด์เนี่ยแสดงทีท่าชัดเจนให้กับเชลซีเห็นว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์ของติโมแวร์เนอร์อยู่แล้วก็ปิดท้ายด้วยมีข่าวจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่านาโปลีครับสนใจในตัวของอาร์มาโดโบรยากองหน้าทีมชาติแอลเบเนียที่เชลซีปล่อยให้กับเซาแธมป์ตันยืมตัวเป็นอย่างมากนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะฮะสำหรับข่าวของเชลซีส่วนผลฟุตบอลเมื่อวานนี้หลักๆก็น่าจะมีโปรตุเกสนะครับที่ ชนะทางนอร์ทมาซิโดเนียไปตามคาด 2-0 ไม่ประมาทแล้วนะโปแลนด์ก็อัดสวีเดนเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เซเนกัลจุดโทษแม่นกว่าอียิปต์นะฮะคว้าตั๋วไปบอลโลกหลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือก็มีอังกฤษนะครับที่อุ่นเครื่องเอาชนะไอวอรี่โคสต์ไป3-0นะครับก็น่าจะครบถ้วนครับสำหรับ Blues Today วันนี้เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างกับเรื่องของการขายตั๋วนะฮะหรือว่าเรื่องของการ Take Over ล่าสุดของทีมเชลซีนะครับสัปดาห์นี้นี่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมที่จะกลับมาลงเล่นกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมให้ดีกับแมตช์ที่กำลังจะกลับมานะครับหลายคนก็คงคิดถึงแล้วก็จะไม่มี FIFA Day แล้วนะอีกสักพักเลยเพื่อที่จะได้ดูบอลกันเต็มที่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเข้ามามากๆเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ